หลังนี้มีภาพลักษณ์ที่ดูใหญ่และโอ่โถง ซึ่งถ้ามองจากภายนอกจะให้ความรู้สึกของความโมเดิร์นและก็ร่วมสมัยครับ แต่ภายในตัวบ้านทุกวัสดุที่นำมาตกแต่งจะเน้นให้มีความ luxury แต่กลับกันคืออยู่ใน rate ราคาที่ไม่ได้โอเวอร์เลย ที่นี่คือบางกอกบูเลอวาร์ด ราชพฤกษ์พระรามห้า จาก SC Asset วันนี้เราพามาชมบ้านเดี่ยวหลังมุมในโครงการบางกอกบูเลอวาร์ด ราชพฤกษ์พระรามห้าครับ โดยฟังก์ชันจะมี สอง ชั้น สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ เนื้อที่ หกสิบเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยสิบหก ตารางเมตร ซึ่งหน้าบ้านหันทิศใต้ด้วยครับ หลังนี้ใช้รั้วและประตูเป็นอลูมิเนียมเลยครับ เรียกได้ว่าหรูหราตั้งแต่ทางเข้า เข้ามาก็จะเป็นส่วนของที่จอดรถ หลังนี้สามารถจอดรถได้สองคันแบบในร่ม โดยใช้เป็นพื้นทรายล้าง ซึ่งมีคุณสมบัติกันลื่นได้ดี แล้วก็มีความทนทานและก็ยังดูสวยงามด้วยครับ บริเวณหน้าบ้านมีพื้นที่ให้จัดเป็นมุมสวนได้ครับ แล้วก็ยังสามารถนำชุดโต๊ะเก้าอี้มาตั้งให้เป็นมุมนั่งเล่นในสวนก็ได้เหมือนกันครับ เข้ามาในบ้านส่วนแรกจะเป็นห้องโถงครับ ภายในถือว่ากว้างแล้วก็ดูโปร่งมาก การตกแต่งรอบๆส่วนใหญ่จะเน้นใช้เป็นกระจก ทำให้โซน living จะดูมีความสว่างได้แสงธรรมชาติ ส่วนการใช้งานคุณสามารถแบ่งโซนหน้าบ้านเป็นมุมพักผ่อน และมุมด้านในก็เป็นมุมทานข้าวได้เลยครับ บริเวณข้างบ้านจะทำเป็นเฉลียงซึ่งปูกระเบื้องให้แล้วด้วยครับ โซนนี้เหมาะที่จะจัดเป็นมุมนั่งเล่น เพราะการที่บ้านหลังมุมเป็นแบบนี้แหละ มุมข้างบ้านจึงมีความโปร่งที่ไม่เหมือนใคร และค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวด้วยครับ ห้องครัวที่นี่ใช้เคาน์เตอร์แบบ L shape ปูด้วยท็อปหินสีดำ มีจุดที่เล่นระดับให้วางเตาแก๊สด้วยครับ เพื่อความสะดวก ส่วนผนังก็ปูกระเบื้องกันกระเด็นให้แล้ว สามารถทำความสะอาดได้ง่าย และจากครัวพอเปิดออกไปก็จะเป็นลานซักล้างครับ ลานซักล้างที่นี่ใช้เป็นพื้นคอนกรีตยาวไปจนถึงบริเวณข้างบ้านเลยครับ รองรับการใช้งานหนักๆได้ดี มีโซนตั้งเครื่องซักผ้าให้ดูเป็นสัดส่วน แล้วก็ยังมีห้องแม่บ้านกับห้องน้ำอยู่ที่โซนหลังบ้านนี้ด้วยครับ ห้องน้ำชั้นแรกจะอยู่ข้างบันไดครับ โทนสีที่เลือกใช้จะออกไปในทาง luxury ฝั่ง shower จะใช้เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนให้ดูเป็น feeling แบบธรรมชาติ โดยจะติดตั้งสุขภัณฑ์มาให้ครบเลยครับ ขึ้นมาดูที่ชั้นสองกันครับ โถงบันไดที่นี่จะมีพื้นที่ให้ใช้งานได้อยู่ อาจจะทำเป็นมุมตั้งหิ้งพระหรือตั้งตู้โชว์ ตรงนี้ก็แล้วแต่ไอเดียเลยครับ Master Bedroom ของบ้านหลังนี้มีขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร สามารถตั้งเตียง king size ได้ มีพื้นที่ให้ใช้งานได้อีกเยอะเลยครับ โดยจะมีมุมระเบียงซึ่งก็จัดไว้นั่งเล่นได้เหมือนกัน และมุมด้านในสุดก็สามารถจัดเป็น walk-in closet ไว้แต่งตัวได้ครับ ห้องน้ำในตัวถือว่าจัดจ้านด้วยความ luxury เลยครับ เพราะภาพลักษณ์ความเป็นหินอ่อนจะชัดเจนมากๆ ภายในแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้แล้ว โดยฝั่งอ่างล้างหน้าสามารถวางของใช้ในห้องน้ำได้เยอะ ถือว่าสามารถใช้งานห้องนี้ได้อย่างสะดวกครับ ห้องนอนที่สองมีขนาด สิบเอ็ด ตารางเมตร แล้วก็ห้องนอนที่สามมีขนาด สิบจุดห้า ตารางเมตร อยู่ทิศหน้าบ้านทั้งสองห้องเลยครับ สามารถจัดเป็นห้องนอนได้ โดยจะใช้ห้องน้ำร่วมกันที่โถงทางเดิน ซึ่งห้องน้ำนี้ก็ยังคงความ luxury เหมือนกันครับ การตกแต่งของพื้นชั้นสองจะใช้เป็นพื้นไม้ลามิเนต ผิวสัมผัสจะได้ feel ไม้จริงเลยครับ เดินสบายเท้าและก็ทนรอยขีดขูดได้ดี โครงการบางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์พระรามห้า ตั้งอยู่ติดถนนราชพฤกษ์ ซึ่งโครงการนี้สามารถเชื่อมต่อถนนนครอินทร์ได้ง่าย โดยจะห่างจากวงเวียนพระรามห้าเพียง สองจุดแปด กิโลเมตร และถ้าคุณมาจากถนนรัตนาธิเบศร์เข้าเส้นราชพฤกษ์มา สาม กิโลเมตร ก็จะถึงหน้าโครงการครับ ซึ่งที่นี่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ และสถานีบางรักใหญ่ครับ ด้วยความที่เป็นบ้านจากแบรนด์ SC Asset บรรยากาศของตัวบ้านจะเน้นความทันสมัย เหมาะกับคนในยุคนี้อยู่แล้ว คุณภาพนี่ถือว่าปล่อยผ่านได้เลยครับ และถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่หลังใหญ่หน่อยในทำเลราชพฤกษ์ คุณสามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้ในงบ เจ็ด ล้านไปปลายไม่ถึง แปด ล้าน ท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ